ที่วัดพันธุเวศตำบลบุง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนำจิตอาสานะครับร่วมกิจกรรมพลังสร้างสัปปายะสู่วัด โดยวิถีหาสอจิตอาสาเหตุความสะอาด Big Cleaning Day ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบ หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยร่วมกันเหตุความสะอาดครับ เก็บกวาดขยะ ตัดหญ้าขุดลอกล่องน้ำ ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบวัด ให้มีความสะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยมีคณะสงฆ์ส่วนราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน เรือนจำจังหวัดอำนาจเจริญ นักเรียน ตลอดจนประชาชนและภาคีเครือข่ายจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ รวมถึงครับเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งอยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านานครับ